สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้มาเจอกับวิชาคณิตศาสตร์กับคุณครูใหม่นะคะวันนี้เราจะเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการวัดความยาวค่ะเรามาดูโจทย์ปัญหาการวัดความยาวกันเลยนะคะ โจทย์ปัญหาความการวัดความยาวนะคะเรามาดูตัวอย่างแรกนะคะตัวอย่างแรกคือโจทย์เขาบอกว่าลิงสูงสองเมตรช้างสูงกว่าลิงอยู่หนึ่งเมตรเขาถามว่าช้างสูงกี่เมตรนะคะอ่ะมาดูรูปตรงนี้เลยค่ะเด็กๆตรงนี้นะคะเราก็จะได้ว่าลิงเนี่ยสูงสองเมตรและช้างสูงมากกว่าลิงหนึ่งเมตรซึ่งเขาถามว่าช้างจะสูงทั้งหมดกี่เมตรนะคะอ่ะมาดูเลยค่ะเด็กๆวิธีทำนะคะอันดับแรกเราก็ต้องบอกให้ได้ก่อนว่าโจทย์บอกอะไรนะคะโจทย์บอกว่าลิงสูงสองเมตรช้างสูงกว่าลิงอยู่หนึ่งเมตรนะคะและโจทย์ถามอะไรโจทย์ถามว่าช้างสูงกี่เมตรนะคะเราก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์ว่าสองบวกหนึ่งเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมไว้ก่อนนะคะและเราก็จะได้ว่าสองบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆสองบวกหนึ่งจะเท่ากับสามนะคะเด็กๆอย่าลืมใส่หน่วยเป็นเมตรด้วยนะคะเราก็จะตอบตอบได้คำตอบคือช้างสูงสามเมตรนั่นเองค่ะเด็กๆอย่าลืมขีดเส้นใต้คำว่าตอบและเขียนเลขไทยในบรรทัดคำตอบนะคะ มาดูตัวอย่างที่สองนะคะเด็กๆตัวอย่างที่สองเขาบอกว่าแก้วน้ำสูงห้าเซนติเมตรขวดน้ำสูงกว่าแก้วน้ำอยู่สิบเซนติเมตรขวดน้ำจะสูงกี่เซนติเมตรอ่ะมาดูรูปตรงนี้ก่อนเลยค่ะแก้วน้ำสูงห้าเซนติเมตรขวดน้ำเนี่ยสูงกว่าแก้วน้ำอยู่สิบเซนติเมตรนะคะเขาถามว่าขวดน้ำจะสูงทั้งหมดกี่เมตรค่ะมาดูวิธีทำเลยค่ะ อันดับแรกเราต้องบอกให้ได้ก่อนว่าโจทย์บอกอะไรนะคะโจทย์บอกว่าแก้วน้ำสูงห้าเซนติเมตรขวดน้ำสูงกว่าแก้วน้ำอยู่สิบเซนติเมตรนะคะและโจทย์ถามก็คือเขาถามว่าขวดน้ำสูงกี่เซนติเมตรนะคะเราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้เป็นสิบบวกห้าเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมไว้ก่อนค่ะเด็กๆคะสิบบวกห้าได้เท่ากับเท่าไหร่คะติ๊กตอกติ๊กตอกสิบบวกห้าจะได้เท่ากับสิบห้าเซนติเมตรนะคะเด็กๆอย่าลืมใส่หน่วยเซนติเมตรด้วยนะคะดังนั้นเราก็จะตอบตอบคือขวดน้ำสูงสิบห้าเซนติเมตรค่ะย้ำว่าคำบรรทัดตอบตอบเด็กๆอย่าลืมขีดเส้นใต้คำว่าตอบและเขียนเลขไทยนะคะ ต่อไปตัวอย่างที่สามค่ะเด็กๆ เขาบอกว่าต้นบอนสูงสองเมตร ต้นไม้สูงกว่าต้นบอนอยู่สิบห้าเมตร ต้นไม้จะสูงกี่เมตร อ่ะ ก่อนเริ่มทำเรามาดูรูปตรงนี้ก่อนเลยนะคะ เขาบอกว่าต้นบอนเนี่ยลูกสูงสองเมตรนะคะ และต้นไม้สูงมากกว่าต้นบอนเนี่ยสิบห้าเมตรนะคะ เขาถามว่าต้นไม้สูงทั้งหมดกี่เมตรค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะเด็กๆ เขาบอกว่าโจทย์บอกอะไรนะคะ โจทย์บอกก็คือต้นบอนสูงสองเมตร ต้นไม้สูงกว่าต้นบอนอยู่สิบห้าเมตรนะคะ โจทย์ถามก็คือต้นไม้สูงกี่เมตรค่ะเด็กๆ เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น สิบห้า สิบห้า คือตรงนี้นะคะ บวกกับสองก็คือตรงนี้ลูก สิบห้าบวกสองเท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ เราก็เอาสิบห้าไว้ในใจ เอานิ้วขึ้นมาสองนิ้วนะคะ สิบห้าแล้ว สิบหก สิบเจ็ด นะคะ ดังนั้น สิบห้าบวกสอง จะเท่ากับ สิบเจ็ด เมตรค่ะ เวลาเราเขียนตอบตอบนะคะ เราก็จะได้เป็นต้นไม้สูง สิบเจ็ด เมตรนะคะ ย้ำว่าตอบตอบขีดเส้นใต้และบรรทัดตอบจะต้องเขียนเป็นเลขไทยนะคะเด็กๆ เมื่อเราฝึกทำตัวอย่างมาสามข้อแล้วนะคะ เดี๋ยวครูใหม่จะให้เด็กๆลองทำโจทย์ปัญหาการวัดความยาวเป็นการบ้านหนึ่งข้อนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมๆกันนะคะอ่ะ อันดับแรกเลยให้เด็กๆเปิดสมุดคณิตศาสตร์นะคะ และเขียนวันที่วันพฤหัสบดีที่ หก มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ให้เด็กๆเขียนว่าการบ้านโจทย์ปัญหาการวัดความยาวนะคะ และลอกโจทย์ตรงนี้ลงไปในสมุดเลยค่ะ โจทย์คืออาคาร A สูง ยี่สิบสี่ เมตร อาคาร B สูงกว่าอาคาร A อยู่ หก เมตร อาคาร B สูงกี่เมตร อ่ะ เมื่อเด็กๆลอกโจทย์ตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ ให้มาดูที่รูปด้านล่างตรงนี้ประกอบค่ะ เพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ อาคาร อาคาร A เนี่ยค่ะ ครูใหม่ให้เป็นสีฟ้าตรงนี้นะคะ อาคาร A สูง ยี่สิบสี่ เมตรนะคะ อาคาร B สูงกว่าอาคาร A อยู่ หก เมตรค่ะ ตรงนี้เลยอาคาร B นะคะ อาคาร B คือสีชมพูนะ อาคาร B สูงกว่าอาคาร A อยู่ หก เมตรนะคะ เขาถามว่าอาคาร B สูงทั้งหมดกี่เมตรค่ะ นี่เราจะต้องหาส่วนสูงสีชมพูตรงนี้นะคะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะเด็กๆ อันดับแรกเลยเด็กๆจะต้องตอบครูใหม่ก่อนว่าโจทย์บอกอะไรนะคะ ข้อนี้โจทย์บอกคืออาคาร A สูง ยี่สิบสี่ เมตร อาคาร B สูงกว่าอาคาร A อยู่ หก เมตรนะคะ นี่คือสิ่งที่โจทย์บอก อ่ะ มาดูอีกหนึ่งรอบ อาคาร A สีฟ้านะคะ สูง ยี่สิบสี่ เมตร อาคาร B สีชมพูเนี่ยลูกสูงกว่าอาคาร A อยู่ หก เมตรนะคะ เขาถามส่วนสูงของอาคาร B นะคะ โจทย์ถามอะไร โจทย์ก็คือถามว่าอาคาร B สูงกี่เมตรนะคะ เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น ยี่สิบสี่ บวก หก เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ยี่สิบสี่ บวก หก เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมอ่ะ คราวนี้เรามาฝึกการบวกกันนะคะ เด็กๆ ให้นำ ยี่สิบสี่ ไว้ในใจ เอานิ้วขึ้นมา หก นิ้ว ยี่สิบสี่ แล้ว ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ นะคะ ดังนั้น ยี่สิบสี่ บวก หก จะเท่ากับ สามสิบ เมตรค่ะ เวลาตอบเราจะต้องทวนคำถามด้วยนะคะ เราก็จะตอบว่าอาคาร B สูง สามสิบ เมตร นั่นเองค่ะเด็กๆวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ขอบคุณเด็กๆที่ตั้งใจเรียนกับครูใหม่มากๆเลยค่ะ เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านให้เรียบร้อยนะคะ ข้อการบ้านอาคาร A กับอาคาร B เช็คให้เรียบร้อย เขียนให้เรียบร้อยตัวบรรจงเต็มบรรทัด ขีดเส้นใต้ต่ออบตวิธีทำนะคะ และบรรทัดต่ออบตอย่าลืมตอบเป็นเลขไทยพร้อมกับเขียนหน่วยของแต่ละข้อด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณเด็กๆมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ